เมื่อวานนี้ก็มีข่าวใหญ่อยู่เหมือนกันในแวดวงสื่อโทรทัศน์และการเมือง
ค่ะ
Voice ที วี เขามีการแถลงประกาศปิดกิจการ เลิกจ้างพนักงาน และจะทยอยหยุดออกอากาศภายในเดือนพฤษภาคม ซึ่งทราบต่อมาว่าสิ้นเดือนพฤษภาคม โดยยกเหตุเรื่องเทคโนโลยีแพลตฟอร์มมีผู้ผลิตมากมายมาหลากหลากหลายแล้ว ที่จะสามารถสานต่อภารกิจสังคม ในขณะที่ประชาธิปไตยกำลังลงหลัก เพื่อจะเริ่มต้นต่อไปได้แล้ว โดยระบุข้อความว่าตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา
Voice เป็นสื่อมืออาชีพที่สร้างสรรค์แนวทางการนำเสนอใหม่ๆ ผลักดันให้สังคมตั้งคำถามกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ และกระตุ้นให้เกิดการตื่นรู้ มีความหวัง และเลือกใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ เพื่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และประชาธิปไตย
และก็ระบุว่า
เราผ่านภาวะวิกฤตมามากมาย ผ่านเหตุการณ์สำคัญ ผ่านความรักและความปลุกปั่นเกลียดชัง ทั้งทางการเมือง การชุมนุมและการรัฐประหาร ผ่านวิกฤตโควิดและวิกฤต disruption ของวงการสื่อ จากดาวเทียม สู่ดิจิทัลทีวี สู่ออนไลน์ และแพลตฟอร์มโซเชียล เราฟันฝ่าอุปสรรคมุ่งสร้างกิจการให้มั่นคงตลอดมา ทุกครั้งที่เราเห็นผู้ประกอบการหลายรายพยายามฝ่าภาวะวิกฤตจากผลประกอบการและหยุดกิจการไป เราก็ยังปักหลัก ปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการจากข้อจำกัดต่างๆ เพื่อมุ่งสู่การแสวงหากำไรความยั่งยืนให้กับ Voice ที วี เพื่อเป็นหลักให้ผู้สื่อข่าวและผู้ปฏิบัติงานทุกคน ได้มีโอกาสทำหน้าที่ตามปรัชญาสื่อมวลชน ท่ามกลางการลดขนาดกิจการ เราประเมินสถานการณ์ตัวเองและเลือกฝ่าฟันเดินหน้า วันนี้ผู้บริหารผู้ถือหุ้น ประเมินกิจการและภาวะวิกฤตในอุตสาหกรรมอย่างรอบด้านแล้ว มีความเห็นสรุปปิดกิจการ เนื่องจากกลไกตลาด เทคโนโลยีแพลตฟอร์ม มีผู้ผลิตมากมายและหลากหลาย ที่สามารถสานต่อภารกิจสังคมต่างๆได้ ขณะที่ประชาธิปไตยกำลังลงหลักเพื่อเริ่มต้นต่อไปได้ จากนี้ทางบริษัทจะมีการจ่ายชดเชยให้พนักงานทุกคนตามกฎหมายอย่างเป็นธรรม โดยเราจะทยอยหยุดออกอากาศ ทั้งบนทีวีและออนไลน์ภายในเดือนพฤษภาคมนี้
นี่เป็นข้อความบางช่วงบางตอนท่านผู้ชม ขณะที่แน่นอนหลายคนจับจ้องไปที่ประเด็นหนึ่ง Voice ที วี คือธุรกิจของคุณโอ๊คพันทองแท้ชินวัตรลูกชายคุณทักษิณนะฮะ แล้วก็ได้ทราบผลประกอบการว่าขาดทุนมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ตั้งแต่ก่อตั้งมาจะครบ สิบห้า ปีรู้สึกจะเป็นมิถุนาที่จะถึงนี้ ขาดทุนตลอดรวมแล้วนี่ก็หลายพันล้าน ก็มุมหนึ่งเหตุผลทางธุรกิจ อีกมุมหนึ่งก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับกรณีเรื่องการนำเสนอรายการในระยะหลังที่ค่อนข้างมีความดุเดือด หรือไม่ประการใด เพราะฉะนั้นคนจับจ้องไปที่คุณแขกคำผกาลัคนาปันวิชัย ซึ่งเจ้าตัวเมื่อวานนี้บอกนะครับ ทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เรากันอยู่ยังอยู่กันแถวนี้ค่ะ
โลกยังไม่แตกนะคะพี่น้อง
แล้วเธอก็ยังโพสต์ต่อมาว่าใน เอ็กซ์ นะ
ทุกคนใจเย็นนะคะแค่ Voice ที วี ปิดโลกยังไม่แตกค่ะน้องๆที่นี่มีแต่คนเก่งก็เวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ในวงการสื่อนี่แหละค่ะ
ขณะที่นักข่าว Voice คนหนึ่งคุณวีรนันท์กันหาเมื่อวานนี้โพสต์คลิปหลังจาก Voice ปิดตัวเป็นภาพบรรยากาศกับคุณคำผกาคุณแขกนี่แหละ
วันนี้สื่อเบื้องหลังของการล้มคำผกาหรือเปล่าครับ
ก็จะลงคำผกา ลง
ล้มไว้เลยค่ะ เออคือแบบ ล้มคำผกาได้แล้วนะ
ใช้เงินเยอะมาก
ล้มคำผกาได้กี่โมง ดูเวลาสิ สี่โมงยี่สิบสี่ สี่โมงยี่สิบสี่ ล้มคำผกาได้แล้ว
ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยค่ะ
ท่านผู้ชม
อยากรู้ว่า
แล้วก็ยังมีบางคลิปก็เช่นเดียวกันว่าคุณคำผกา ก็คงจะไปจัดกับข่าวสดออนไลน์ก็คือข่าวจบคนไม่จบ
ข่าวจบคนไม่จบ
ก็แถลงข่าวการปิดกิจการ Voice ปิดแบบ completely เลย
นะ
จะไปไหนครับ
ตอนนี้รับชมรายการข่าวจบคนไม่จบนะคะ
คนไม่เคยจบเลยใช่ไหมฮะ
คนไม่เคยจบเลย
ไม่เคยล้มด้วย
อืม ยังไงดีนะ ปิดบริษัทไปแล้วก็ยังอยู่
จากนี้เป็นต้นไปก็ติดตามกันดู พนักงานของ Voice ที วี ทั้งหมดก็ได้รับการจ่ายตามกฎหมายแล้วก็เอ็กซ์ตร้าเพิ่มเติมนอกเหนือจากกฎหมายกำหนดด้วย เดี๋ยวจะไปทำงานในฐานะสื่อที่ไหนอย่างไรกันต่อ ขณะเดียวกัน ท่านผู้ชม บทบาทของ Voice ที วี ในช่วงที่ผ่านมาช่วงหนึ่งก็เป็นที่ยอมรับในเรื่องเกี่ยวกับกรณี การชุมนุมใหญ่เมื่อปี หกสาม หกสี่
ค่ะ
และต่อเนื่องมาในปัจจุบันก็มีการเผชิญหน้ากันดุเดือดพอสมควรโดยผู้ดำเนินรายการบางท่านยกตัวอย่างชัดๆก็อย่างคุณคำผกา แล้วก็มีประเด็นซึ่ง อย่างคุณอมรัตน์โชติประวิตรกุล
อดีตสสพรรคก้าวไกลอะค่ะโพสต์ผ่าน
อดีตสสพรรคก้าวไกล
X นะคะเมื่อวานนี้เขียนว่า คิดว่านางบิดรู้ล่วงหน้าว่าช่องจะปิดตัวเลยสำแดงฤทธิเดชระบายถอยหน้าจอเต็มที่ทิ้งทวน
อืม
อีกโพสต์หนึ่งบอกว่ามีความสุขจนอยากแบ่งปันสิ้นเดือนหน้าชวนชนแก้วเลี้ยงทั้งซอยหลังจากนั้นโพสต์อีก
โอ้โหรัวๆ
ทำไงดีเก็บอาการไม่อยู่พยายามแล้ว
อ่ะ
แล้วเมื่อคืน ใกล้เที่ยงคืนนะคะความอารมณ์ดีคืนนี้อ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยรักทุก